สวัสดีครับ วันนี้มาพามาดูไม้มงคลไม้ประดับโบราณอีกชนิดหนึ่งนะครับ ส่วนมาก จะเป็นคนโบราณนะครับ ที่ปลูกและอนุรักษ์ไว้นะครับ เป็นทั้งไม้มงคลนะครับ ไม้ประดับแล้วก็ เป็นตัวยานะครับ ใช้ทำยาได้ทุกส่วนนะครับ แต่ละส่วนก็เน้นไป รักษาเฉพาะโรคนะครับ นี่ครับต้นไม้ที่กล่าวถึงคือนี่ครับ เจ้าต้นเข็มขาวนะครับ นี่ครับมีความสูงนะครับ ขนาด1 เมตรถึง3 เมตรนะครับ ถ้าสมบูรณ์มากก็จะสูงไปกว่านั้นนะครับ นี่ลักษณะดอกครับ นี่ครับ ตามความเชื่อของคนโบราณนะครับ ปลูกต้นเข็มขาวนะครับ ด้านความมงคลนะครับคนโบราณเชื่อว่านะครับ ปลูก ช่วยให้คนในบ้านนะครับ มีสมองและความเฉลียวฉลาดที่หลักแหลมนะครับ โดยเฉพาะคนที่จะไป สอบเป็นเจ้าเป็นนายนะครับ นี่ครับ คนโบราณเขาจะ มีความเชื่อครับ ด้านนี้นะครับ เอาไปปลูกไว้นะครับ ลักษณะดอกนะครับ เป็นสีขาวนะครับ มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับ และเป็นไม้ประดับที่สวยงามมากครับ ตัวนี้ดอกอ่อนเพิ่งออกก็ลักษณะจะเหมือนเข็มนะครับ ด้วยชื่อนะครับ ชื่อที่ว่าเป็นเข็มนะครับ ก็ จะมีความเชื่อว่าช่วยทำให้สมองฉลาดหลักแหลมนะครับ นี่ครับ ลักษณะใบนะครับ มาดูลักษณะใบ นี่ครับ ใบจะเป็นแบบนี้นะครับ ใบของเจ้าเข็มขาวนะครับ นี่ครับ กลิ่นหอมมากครับ หอมอ่อนๆครับ ตอนนี้ผมอยู่ใต้ต้นมีกลิ่นหอมออกมาด้วยนะครับ ครับ ลักษณะใบของเจ้าเข็มขาวครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ลายแตกอย่างนี้ครับ ลายแตก เส้นฝอยแตกเยอะหน่อยครับ ด้านหลัง ด้านหน้าก็เป็นนี้นะครับ ลักษณะลำต้นนะครับ สีน้ำตาลนะครับ ต้นนี้ก็จะมีอายุ หน่อยนะครับ เพราะว่าคนโบราณปลูกไว้นะครับ ตอนนี้ยายเขาก็อายุเยอะแล้วนะครับ ครับต้นนี้ก็น่าจะหลายปีแล้วครับ สรรพคุณด้านตัวยานะครับ ใช้ดอกนะครับกับรากนะครับ ต้มนะครับ รวมกันสัก1 กำมือนะครับ น้ำท่วมตัวยานะครับ ช่วยเจริญอาหารนะครับ แก้ตาแดงนะครับ พวกตาแฉะนะครับ ส่วนลูกนะครับ ใช้ลูกเอาไปต้มนะครับ แก้ ริดสีดวงจมูกได้นะครับ นี่ครับ เจ้าต้นเข็มขาวนะครับ ครับตัวนี้ก็มีทั้งดอกแก่ครับ ดอก อ่อนก็เพิ่งออก จะให้ดูลักษณะรากนะครับ ผมจะถอนต้นเล็กให้ดูนะครับนี่ครับ โอ้ถ่ายตั้งนานเพิ่งมาเห่า ครับมาถ่ายเจ้าของบ้านมาอยู่นะครับ นี่ครับ ลักษณะโคนต้นเป็นอย่างนี้นะครับ ครับจะต้นเข็มขาวครับ เป็นไม้ที่สวยงามและกลิ่นหอมนะครับและก็เป็นไม้มงคลนะครับ ลองหาไปปลูกกันนะครับ เพราะคนรุ่นใหม่ก็จะไม่ค่อยรู้จักนะครับ ก็ไม่ค่อยจะศึกษากันนะครับ นี่ครับ นี่ดอกสวยมากครับ หอมครับนี่ครับ ตรงปลายก็จะมี ตรงปลายจะมีสีเหลืองเหลืองออกมาครับ ปลายเกสรนะครับมีสีเหลืองๆนะครับ ดอกสีขาวนะครับ จะแตก ดอกออกมาลักษณะเหมือนเข็มแดงนะครับแต่ว่า เขาจะใหญ่และมีกลิ่นหอมนะครับ เดี๋ยวลงถอนรากต้นอ่อนที่หลุดออกมาให้ดูนะครับ นี่ครับลักษณะราก เป็นอย่างนี้นะครับขนาดรากยังมีกลิ่นหอมครับ มีฤทธิ์เย็นนะครับเป็นยาที่มีฤทธิ์เย็นนะครับกลิ่นรู้สัมผัสได้แล้วครับกลิ่นแบบนี้ นี่ครับเจ้าต้นเข็มขาวนะครับไม้มงคลไม้ประดับ เป็นตัวยานะครับต้นอ่อนใบจะใหญ่ครับ นี่ครับดูใบชัดๆเลย ก็ลองหาไว้มาปลูกกันบ้างนะครับ กลิ่นหอมนะครับนี่ได้กลิ่นแล้วก็จะผ่อนคลายเลยครับนี่ ช่วยให้เราผ่อนคลายได้ครับกลิ่นของเขา ยิ่งกลางคืนนี่มีลมพัดหน่อยก็ถ้าเรามานั่งเล่นแถวใกล้ต้นของเขาก็จะได้สัมผัสถึงกลิ่นที่หอมเย็นนะครับ โอเคนะครับ ฝาก คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามช่องคนลุยป่าด้วยครับ ฝากติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกดถูกใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ต้นเข็มขาวนะครับ